สวัสดีครับวันนี้นะฮะอยู่กับผมแม็กร้านหมวยประทายจันทบุรีเช่นเคยครับวันนี้นะฮะผมอยู่ที่ TOYOTA ALIVE Space ครับวันนี้นะครับผมได้รับเกียรติครับมาเปิดตัว TOYOTA HILUX REVO D Z Edition นะครับก็ผมก็มาเป็นคนแรกๆเลยนะฮะก็มีรถที่เตรียมจะเปิดตัวหลายรุ่นมากเลยนะครับแล้วก็มีการตกแต่งแม็กยางช่วงล่างเทียบพร้อมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เปิดตัวแล้วเนี่ยรถ TOYOTA HILUX REVO D เนี่ยจะสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ครับผมก็เสร็จไปแล้วนะครับกับการเปิดตัวนะครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับรถโฉมใหม่นะครับ TOYOTA HILUX REVO GR นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2.8 นะครับ Super Power ได้แรงม้าเพิ่มด้วย 10%นะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ตัวท็อปสุดเลย สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับนะครับก็คือเป็นกระจังหน้าใหม่ ไฟหน้าเป็นแบบโคมดำแล้วก็สเกิร์ตท้ายเพิ่มเติมขึ้นมาฐานล้อแบบกว้างกว่าเดิม แล้วก็ยางเป็น BF KO2 นะครับมีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับที่ได้ติดมาเป็นยาง BF KO2 นะฮะอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะมาดูในเรื่องของความหล่อของเจ้าตัว GR นี่นะครับกระจังหน้าครับสีเทาแล้วก็มีคิ้วนะครับคิ้วสีดำด้านนะครับสไตล์เดียวกับตัวที่เป็นเปิดตัวที่ออสเตรเลียเมื่อปีที่แล้วนะฮะเราก็มาดูในส่วนของยางครับล้อแม็กครับเป็นล้อแม็กสีดำเงานะครับยางให้เป็น BF เลยนะครับ All Terrain นะครับ265 657 KO2 นะครับแล้วก็ในเรื่องของโช้คหน้าเป็นระบบ monotube นะครับแล้วก็ตัวนี้มีการยกดีดยกรถให้สูงขึ้นนะครับโดยการใส่ก้อนรองหัวโช้คนะครับซึ่งในอินเทอร์เน็ตก็แบบมี topic นะครับว่าทำไมถึงยกรถถึงไซส์แบบนี้ก้อนยกนะครับเพราะมันจะทำให้แข็งมาดูในส่วนของด้านหลังครับด้านหลังครับในเรื่องของแหนบนะครับแหนบตัวนี้เนี่ยทำมาเหมือนตัวเดียวกับ Next Gen นะครับก็คือทำโช้คนะครับมาอยู่ด้านนอกนะครับของตัวแหนบนะครับโอเคครับโช้คก็เป็นโช้คตัวใหม่ช่วงล่างใหม่หมดเลย ในส่วนของช่วงล่างนะครับแม็กยางโช้คช่วงล่างครับก็ปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับค่าตัวคันนี้ครับอยู่ที่ 1,499,000นะครับสีแดงแบบนี้โคตรหล่อเลยครับต้องจัดสักหนึ่งคันไป